ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม 7 ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 13 แล้วค่ะ เจอกันในวันศุกร์ที่ 8 มีนาคม 2567 นะคะ ทักทายคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ณอาคารกระทรวงยุติธรรมแห่งนี้ด้วยค่ะ รวมไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมด้วยนะคะ อยู่กับต้องตาค่ะ มานิตาวานิชาชีวะ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ สถาบันพัฒนาบุคลากรนะคะ อยู่เป็นเพื่อนคุณตรงนี้ค่ะ ประมาณ 15 นาที ตั้งแต่ 12:45 น.จนถึง 13 น.นะคะ ช่วงพักกลางวันค่ะ เรามาพูดคุยกันเรื่องของค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมนะคะ JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมค่ะ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่จะมาช่วยเสริมสร้างการรับรู้การตระหนักรู้นะคะ เกี่ยวกับค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเราก็มุ่งมั่นอยากจะให้บุคลากรในกระทรวงยุติธรรมนะคะ มีบุคลิกลักษณะนะคะของคนยุติธรรมค่ะ ที่เป็นแบบเดียวกันนะคะ เห็นแล้วก็รู้เลยว่านี่คือคนยุติธรรม คนกระทรวงยุติธรรมนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าบุคลากรของกระทรวงยุติธรรมต้องทำงานพบเจอกับประชาชนนะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่อาจจะไม่ได้เจอประชาชน แต่แน่นอนว่าต้องมีการพบปะ เจอกับผู้ที่มาติดต่อขอรับบริการหรือติดต่อประสานงานด้วยนะคะ การสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น first impression เนี่ยมีความจำเป็นมากเลยทีเดียวนะคะ การที่เราจะมีบุคลิกลักษณะหรือมี service mind ที่ปฏิบัติเป็นประจำเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าจะส่งผลไปถึงความพึงพอใจของผู้รับบริการของประชาชนนะคะ ซึ่ง Service Mind เนี่ยอยู่ในทั้งค่านิยมแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรด้วยของกระทรวงยุติธรรมนะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยในการที่จะมุ่งมั่นบริการประชาชนหรือคนที่มาติดต่อเราคนที่มาประสานงานเราเนี่ยให้เขาได้รับความประทับใจให้รับบริการที่ดีกลับไปนะคะซึ่งหลักการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมองค์กร Service Mind หรือจิตบริการเนี่ยนะคะก็คือจะต้องให้บริการด้วยความสุภาพนะคะสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดีค่ะกระตือรือร้นในการให้บริการนะคะรวมไปถึงให้ความช่วยเหลือทันทีโดยที่ไม่ต้องร้องขอและบริการด้วยความใส่ใจสร้างความประทับใจให้กับผู้รับบริการด้วยนะคะโดยในคู่มือค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมค่ะได้ระบุในส่วนของพฤติกรรมที่พึงประสงค์ไว้นะคะของ Service Mind นะคะวัฒนธรรมองค์กร Service Mind ตัวนี้เนี่ยบอกว่าจะต้องบริการด้วยความสุภาพค่ะใช้น้ำเสียงในการพูดคุยที่สุภาพเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะมีการยกมือไหว้กล่าวคำทักทายกับผู้รับบริการหรือประชาชนทุกครั้งด้วยความเต็มใจนะคะให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็วให้ความช่วยเหลือทันทีโดยไม่ต้องร้องขอและไม่เลือกปฏิบัตินะคะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยสะอาดบริการด้วยความใส่ใจสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบรวมทั้งยอมรับฟังปัญหาหรือข้อบกพร่องในการให้บริการและนำไปพัฒนาปรับปรุงนะคะเรื่องของจิตบริการเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่บุคลากรในกระทรวงยุติธรรมแต่เป็นสิ่งที่ทุกหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะคะก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ Service Mind นี้มากๆเลยเราเจอประชาชนที่มาเข้ามารับบริการจากเราเนี่ยนะคะเขามีเรื่องทุกข์ร้อนใจนะคะมาให้เราชาวกระทรวงยุติธรรมเนี่ยช่วยเหลือนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่มาประสานงานด้วยปรึกษางานด้วยเนี่ยนะคะเขาก็หวังใจว่าอยากจะให้เราเนี่ยตั้งใจฟังเขานะคะเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนั้นเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมาฝึกฝนในการที่เราจะไปเจอผู้รับบริการเนี่ยนะคะนั่นก็คือการ ฝึกฟังอย่างเข้าใจหรือ active listening นั่นเองนะคะการฟังอย่างเข้าใจเนี่ยเป็นการเปิดใจรับฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะเริ่มต้นจากการตั้งใจรับฟังค่ะต้องตั้งสติเปิดใจเปิดหูมีสมาธิในการรับฟังผู้อื่นนะคะโดยเคลียร์ความคิดอื่นๆออกไปก่อนแล้วก็รับฟังด้วยความตั้งใจด้วยใจเป็นกลางอย่างมากที่สุดนะคะนอกจากนี้เวลาที่รับฟังอยู่เนี่ยอย่าทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะเวลารับฟังผู้อื่นอยู่ให้หันหน้าเข้าหาคนที่พูดกับเราสบตาเขาด้วยนะคะแล้วก็ตอบรับในสิ่งที่เขาพูดเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็พยายามที่จะจับความรู้สึกของผู้พูดให้ได้นะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรมีอารมณ์อย่างไร ตอบสนองกับความรู้สึกอย่างไรนะคะให้ตอบสนองเขาด้วยความเข้าใจนะคะรวมทั้งนอกจากฟังภาษาพูดของเขาแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฟังให้ออกก็คือภาษากายของเขานะคะลองสังเกตผ่านสีหน้าท่าทางน้ำเสียงการแสดงออกระหว่างการพูดคุยกันและที่สำคัญเลยนะคะอย่าขัดจังหวะผู้พูดเด็ดขาดนะคะให้ฟังให้จบแม้ว่าเราอาจจะรู้เรื่องแล้วก็ตามหรือเข้าใจแล้วก็ตามแต่เราเนี่ยจะต้องเปิดใจรับฟังนะคะฟังให้จบเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นว่าเราใส่ใจเรื่องที่เขาพูดนะคะซึ่งการเป็นผู้ฟังที่ดีรับฟังอย่างเข้าใจเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารที่ดีนะคะสื่อสารให้มีประสิทธิภาพนอกจากเรื่องราวที่เราจะรับฟังผู้มารับบริการอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วนะคะหากมี feedback กลับมาให้เราพัฒนาปรับปรุงนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะหรือมุมมองวิธีคิดการปฏิบัติต่างๆนะคะให้สอดรับนะคะรวมทั้งไม่แก้ตัวเมื่อทำผิดพลาดด้วยนะคะยอมรับกับความผิดพลาดนั้นแล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะและสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยผลักดันให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมบ่งชี้ออกมาในเรื่องของการมีจิตบริการ จิตสาธารณะนะคะแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือประชาชนที่มารับบริการและก็ผู้ที่มาประสานงานกับเราด้วยนะคะชาวยุติธรรมของเราสามารถที่จะให้บริการประชาชนให้บริการกับผู้ที่มาประสานงานได้อย่างดีแล้วผู้มารับบริการก็น่าจะประทับใจกับการมาติดต่องานที่กระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะและนี่คือเรื่องราวดีๆค่ะในรายการ FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรมในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้นะคะทาง Facebook แล้วก็ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะแล้วก็ฝาก Follow ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ทางเพจ Facebook ของเราก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้คุณผู้ฟังนะคะร่วมสนุกกันได้นะคะและสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันได้ใหม่วันศุกร์หน้านะคะขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการทำงานสำหรับวันนี้ต้องตามมานิตาวานิชาชีวะลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ ติดตามรับฟังรายการ FINE DAY วันดีๆที่ยุติธรรมได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 12:45 น.ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรมและรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมผลิตรายการโดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้ขอเสนอคำว่า Service mind มีจิตบริการ เราจะต้องให้บริการด้วยความสุภาพ และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี กระตือรือร้นในการให้บริการและให้ความช่วยเหลือทันที โดยไม่ต้องร้องขอ และที่สำคัญเราจะต้องบริการด้วยความใส่ใจ และสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการด้วยนะคะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อคำว่า Service mind มีจิตบริการ สิ่งที่ไม่ควรทำ บริการด้วยใบหน้าไม่ยิ้มแย้ม น้ำเสียงดุดัน แสดงความไม่พอใจออกมาทางสีหน้า ท่าทางหรือคำพูด สิ่งที่ควรทำ บริการด้วยความสุภาพ ใช้น้ำเสียงในการพูดที่สุภาพเหมาะสม และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม 7 ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ กระทรวงยุติธรรม
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว